ฮะ ใช่ฟังฟังตลอดแหละ
เนี่ยมาแล้ว
ปกป้อง
เจ๊ปกป้อง
เอาง่ายๆเราอ่ะเราอยู่กับน้องตลอดเราอ่ะรู้
มันไปไหนกันหมดวะ
กูพูดคนเดียวประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ย
คือ วันเนี้ย ลี่ไอไอเยมันเล่นหนักไปมันเล่นหนักไปเยอะเลย
อืมเข้าใจมันไม่มีใครรู้แหละว่ามันไม่ไม่มีใครแบบ
แค่นั้นแหละ
จะรับ คือไม่มีใครอยากโดนด่า
โอ้โหเราพูดอย่างเยอะอะ
ใช่เราไม่รู้ว่ามันเป็นการแสดงความรักของมันในการด่าในรูปแบบนี้มันแต่มันคนรับไม่ได้มันก็คือรับไม่ได้ปะ
ไอ้เหี้ยละเนตเลยอะ
อืม ก็ต้องปรับอะมันทั้งคู่อะทีเองก็ต้องปรับเรื่องอารมณ์อะร้อนมาร้อนกลับมันไม่มีอะไรดีขึ้น แล้วไอ้เรื่องที่พูดว่าแบบเออจะไปอยากออกแก๊งอยากพออยากเลิกหรืออะไรเงี้ยไม่อยากได้ยินนะครับเนี่ย
มันพูดเหรอ
คนที่ดันอะมันก็มี
ไอ้ที่มันพูดเหรอ
ก็พูดที่มันพูดไงเมื่อกี้อะตอนที่มันบอกว่าคือถ้ามีพี่ก็ไม่ต้องไม่ต้องมีผม อันนั้นมันก็คือร้อนเหมือนกันนะมันต่างคนต่างร้อนอ่ะเวลาคนร้อนมาเจอกันไม่เคยมีอะไรดีขึ้นอะถึงบอกไงว่า เวลามีปัญหากันอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแบบไปเจอหน้ากันก็ได้ไม่ต้องปะทะกันก็ได้
อืมไอ้เหี้ย
มาด่าให้เจฟังก็ได้
ไม่ไม่มันไม่เกี่ยวว่าต้องด่าให้ใครฟังเลยไม่มีใครที่มานั่งรองรับอารมณ์อ่ะ
มันควรรอให้ตัวเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวมานั่งคุยกันว่าเหตุผลมันคืออะไรต่างคนต่างมีเหตุผลมันไม่ได้หมายความว่าการที่ทีไม่เอาของมาช่วยเพื่อน เพราะว่าทีเห็นแก่ตัวมันไม่ใช่เพราะมันก็มีหลายๆครั้งที่เจขออะไรทีไปแล้วทีให้มันเยอะมาก
เอ่อจะบอกว่าจะบอกว่าการให้ของอะมันแตกต่างกันอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้คือพูดเลยนะ
มันแค่เรื่องของมันเอง
จากที่มันสัมผัสนะมันแล้วแต่คนในการให้ถูกต้อง
มันแล้วแต่คนด้วยว่าการจะให้
คืออย่าง เจ เจ พี อ่ะขอที่อะไรทางแก๊งแม่งให้หมด
สวยเหรอ ใช่
เคารพ
ไม่แต่ว่าจังหวะนั้นมันก็เป็นจังหวะที่เรามองว่ามันก็ไม่จำเป็นก็ได้ไง
แต่ แต่ เวลาเกิดที่อะไรพวกนี้ขึ้นอ่ะมึงควรอธิบาย
ทีเริ่ม ดูดูหน้าเคารพยังไงวะ
ในมุมมองผมนะตอนนั้นอ่ะพี่เจก็อยากให้พี่นิกขึ้นมาเล่นแหละมั้ง อยากให้พี่นิกแบบพอคนตายเร็วก็ยังไงใครไม่มีใครอยากนอนตายดูอยู่งั้นอ่ะ
นิสัยมันอ่ะอ่านิสัยมันอ่ะมันเป็นคนที่อ่ะมึงก็รู้ว่าตัวมันอ่ะล้มบ่อยสุด
เราไม่ได้บอกว่า
ล้มเสร็จแล้วก็ตะโกนอ่ะ
บอกว่าดูหน้าเคารพ
กี่กี่กี่ล้านเกมแล้วอ่ะ
ชุบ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 หน่อย
ยังไงวะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย มันนอนมันเบื่อพี่ยังไงมันนอนมันเบื่ออยู่แล้วถ้าตายอ่ะ
ใช่กู ก็เล่าให้ฟังแล้วไงกูก็อยู่
อืมก็กูก็บอกว่า
มันก็ยังพูดอยู่เลยว่ามันอ่ะบอกบอกพวกกูเสร็จว่าให้ชุบพอพวกกูอ่ะไม่ไม่ได้ชุบมันก็เข้าไปคาบเองพอมันเข้าไปคาบเองมันวิ่งออกมา
ประเทศไทย
มันเคือง
ดิกก็ฟื้นแล้ว
มันเคืองใจมึงตรงที่ว่าไอ้
ถูกไหม ดิกก็ฟื้นมาแล้ว
เนี่ยกูพูดให้ฟังนะมันอ่ะมานั่งระบายกูก่อนเลยจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเสร็จปุ๊บอะซึ่งตอนนั้นกูคาบยากันอยู่ แม่งโทรมาระบายบอกว่ามันบอกว่าไอ้เหี้ยกูรู้แล้วว่าทำไมแบบว่า ต้องให้แบบทำของกันเองไปเลยอะไรเงี้ย เพราะว่า ไอ้เหี้ยกูแม่งไม่คิดมันบอกกูแม่งไม่คิดว่าแม่งจะงกของคนอื่นคือกูรู้ว่ามันอะมันอะมีของอยู่ในตู้แม่งไปคาบให้หน่อยก็ได้แล้วมาเล่นต่ออะไรเงี้ย ในความหมาย
ใช่แต่ว่า
คือบางมุมมันมันไม่ได้
ของมันนะ
อันเนี้ย
อาจมันไม่ได้หวงหรอกแต่มันคิดว่ามันไม่จำเป็นมากกว่า
ก็ ใช่ก็บอกแล้วไงว่าตอนนั้นน่ะ
อ่าเนี่ยก็นี่ไงแต่มึงไม่ได้พูดเหตุผลถูกไหม
มันจบไปแล้ว ก็ใช่ไม่ได้พูดพอไม่ได้พูดแล้วเป็นไง
อืม แล้วปุ๊บอะไม่ได้พูดเสร็จปุ๊บ ไอ้เหี้ยทีอะมึงเห็นใช่ไหมว่ามันโพสต์อะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันโดนไอ้นี่ก่อนมันโดนเข้ามาด่าก่อน เจอกันที่โพไงที่โพแคปมันก็เข้ามาด่าก่อน
อ่า เสร็จแล้วอ่ะ
พอด่าปุ๊บ มันก็บอกพี่
แต่ได้อธิบายยัง
มันไม่มันจะอธิบายอะไรอ่ะมันก็ร้อนกันสิ มันก็ใส่กันเลยมันก็ด่ากันสิ
ว่าเรื่องนี้เราพอแล้วไหม
คือมึงก็น่าจะเข้าใจทางทางไอเยก็คือ พอ
ไม่ไม่กูอ่ะไม่ได้กูอ่ะไม่ได้เข้าข้างฝั่งใครเลยนะ
ทางนี้ไม่ชุบปุ๊บไปเจออีกที่หนึ่ง
กูบอกทั้งหมดอ่ะแม่งง่ายๆคือมึงไม่คุยกัน
ใช่ ไม่ใช่ไอตัวหนึ่งไม่ได้พูดไม่ได้อธิบายพอไม่ได้อธิบายอีกตัวหนึ่งเข้ามาถึงมึงเมื่อมึงมาแบบ
อืม
โค้มใส่เลย
อืมแล้วสุดท้ายไงอีกฝั่งหนึ่งก็คิดไปเอง
มันก็ลมเสียกันสิ
อืม
จริงมันต้องจับมาให้มัดมือชกกันเลยแล้วมันก็จะกอดกัน
ทั้งคู่อ่ะ
ไม่อยากให้ตีกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยทีก็ต้อง save เรื่องอารมณ์ตัวเองวะ ไอ้เหี้ยทีอ่ะเวลามันไม่โอเคอ่ะมันก็พูดไม่ดีอ่ะ พี่เหมือนกัน ต่อให้เหี้ยนั่นโตกว่า
เข้าใจแต่พี่เยก็แรงเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ก็รู้
ไอตัวเนี้ย
ทั้งคู่
ไอตัว ไม่เรารู้ว่าทั้งคู่
มันมีตัวเปิดมันก็มีตัวตามอ่ะ
แต่ว่าไอไอทางเยอะมันชอบเป็นตัวเปิดมากกว่าไงมันเปิดใส่ตลอดอ่ะมันเปิดด้วยอารมณ์ร้อนตลอดอ่ะถ้ามันเปิดด้วยเหตุผลตั้งแต่แรกก็คือจบ ถ้ามันมาวิ่งมาถาม
เคยบอกไปแล้ว
ถ้าวิ่งมาถามดีๆว่าทำไมตอนนั้นมึงไม่ชุบ จบ มึงวิ่งมาพวกมึงเห็นแก่ตัวใช่ป่ะ เนี่ยคำพูดมันก็ต่างกันแล้ว
ได้ข่าวว่าเต็นท์ก็มี ทำไมไม่นอน
ไม่เห็นแล้วตอนเนี้ย
คำพูดมันก็โคนละ feel กันแล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ชุบตอนนั้นก็อธิบายก็จบ เข้ามาถึงก็ด่าเลยมันก็ไม่จบดิถ้างั้นนะ
อืม
มึงจะให้คนฟังมานั่งแบบ เออพี่ผมยอมแล้วผมต้องชุบใช่ไหมเออมันก็ไม่ได้เฮียเข้าใจดิลูกผู้ชายอ่ะ
ไปนอนเนี่ย
ผู้ชายมันใส่มาก็ใส่กลับดิ กูคนหนึ่งกูไม่ยอมถ้ากูโดนอ่ะ
แต่เป็นกูกูยอมนะ
ไอ้คำว่าเห็นแก่ตัวเราค่อยไปคุยไปด่ากันตอนที่มันมี story ตอนที่ตีกันอะวัดกันไปเลยใครเห็นแก่ตัวอันนั้นอะถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะไม่ไม่ติดนะ
เราก็ยังไม่เคยเห็นมันเห็นแก่ตัวนะเราขออะไรเราเรียกอะไรมันให้เราหมดเลยนะ
ใช่ แต่นี่มันแค่เรื่องแบบตีตำรวจในเลเบลอะ
ใช่มันตีตำรวจซึ่งมันมองแล้วไงว่าไม่จำเป็นต้องมาเสียของเพราะตำรวจเข้ามาแล้ว
ก็กูบอกเนี่ยไงเรื่องทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่ว่ามันคือเรื่องคุยไง
เอ้ยพอหมอเข้ามาแล้ว
มึงแม่งไม่จับมาคุยกันอะ
ใช่ไงพอมันมันไม่ได้อธิบายตอนนั้นปุ๊บ พอไอตัวที่แบบร้อนว่าเข้ามาใส่ก็เรียบร้อยเลย เปิดศึกเข้าไป
ไอ้เหี้ยจบแล้วก็รอ
ของเยอะปกติมันดีมาดีกลับอ่ะให้ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวให้พวกเขาดีขึ้นก่อนเดี๋ยวคุยเอง
ไม่ต้องบางทีเจเจก็ต้องควรที่แบบ แม่ง คือปล่อยวางบ้าง เข้าใจ